ทุกคนคะวันนี้นะคะพามากินข้าวที่ร้านอาหารไทยนะคะ มากันสองคนแม่ลูกนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณดาเลน ง่วงนอน <laughs> เหนื่อยทำงานเยอะปล่อยให้นอนไปเราสองคนก็เลยออกมาทานข้าวกันนะคะ ซึ่ง วันนี้พาน้องฟ้าใสมาเลี้ยง เพราะว่าน้องเป็นเด็กดีนะคะ อยากกินอะไรจัดไปแม่พามา แม่พามากินนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะร้านนี้เรามาบ่อย แต่ว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรที่ไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าอาหารที่นี่อร่อยหรือเปล่า
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละ
เอาละค่ะ รอชมว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ มาแล้วทุกคนน้ำมะพร้าว นะจ๊ะน้ำมะพร้าว
เอ้ยทำไมถ่ายไกลๆขนาดเนี้ย ทำไมถ่ายไกลจัง น่ะ น้องน่าต้องดูเหมือนคนจีนไหมหรือฟิลิปปินส์มากกว่า
ฟิลิปิโน ใครถามเหรอ อ๋อ
ไม่มันจะบอกว่า Chinese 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 something
ก็คือ ฝรั่งที่นี่เขามองว่า อ่าเอเชียนะก็คือ Chinese เขาบูลลี่อยู่เหรอ ทุกคนตอนนี้ก็รออาหารอยู่จ้ะ ตอนนี้เราสั่งอะไรไปบ้างนะ วันนี้เราสั่งปลาทอดนะคะ แล้วก็ปลาสามรสใช่ไหม แล้วก็อะไร เอ่อ คอหมูย่าง ข้าวเหนียว ส้มตำจ้ะ รอดูว่าจะ แซ่บหรือเปล่านะคะ แซ่บแหละ ร้านนี้แซ่บอยู่แล้ว เรามาที่ทุกครั้งก็แซ่บนะคะ อืม วันนี้อากาศข้างนอกลบสิบเอ็ดองศานะคะ หนาวมาก น่าจะเอาเผ็ดกว่านี้นะ
อืมอืม
กำลังดีอ่ะ เอาช้อนกลางเหรอ เติมหวานนะ มาทุกคนตำไทย อืม ตำปูอร่อยกว่านะไม่ว่า
อืมชอบอันนี้มากกว่า อะไร
อืม
อะไร
ร่วง
ตำไทยที่ไม่ทำเองมันอร่อยแปลกๆมันอร่อย
หืม
ตำไทยที่ไม่ทำเองอะมันอร่อย
อืมไม่ทำอร่อยกว่า
ไม่ต้องชอบอันนี้มากกว่า
อืม
แม่
อืม
He think he the shit เนาะ
ฮะ
He think he the shit เนาะ
What?
He think he the shit เนาะ
Who?
Jonathan
Yeah, rock and roll.
เกี่ยวอะไรกับ rock and roll
ฮะหาใหม่สิจ๊ะ เป็นผู้หญิงสวยนะ เป็นผู้หญิงสวยอย่าหยุดสวยนะจ๊ะ
He think he the shit ไหมล่ะ เนาะ
Can be. Yeah.
มันน่า มากมาก
ข้าวเหนียวเหรอ อุ้ยเปิดเดี๋ยวมันก็ Thank you. ข้าวเหนียวจ้ะ โกนข้าวเหนียวกระติบ ซื้อเขากินนี่มันแซ่บดีเนาะ
อืม
อืมอืม
ไอเต้นไอเต้นกำลังขึ้นเครื่องบินอยู่กำลัง fly มาโคโลราโด
อืม อืมอืม เบื่อคนสวยผู้บ่าวเยอะ
เยอะจริงแล้วก็งงเหมือนกัน
งงไหม
อืม
ทำไงได้คนมันสวยอะ เนาะ
อืม
ลูกค้าลูกค้า พริกน้ำปลาทุกคน จ้ะ
ขาประจำหรือเปล่า
เออค่ะจำมาเผาให้ ไปพริกโนมาใส่ โอ้ใจเย็นลูกรอปลาด้วย <laughs> ปลามาอิ่มอิ่มก่อนเด้อ
รู้รออยู่แล้วยังหิวมากอยู่เลย
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจใจเย็นปลามันต้องใช้เวลาทุกอย่างใช้เวลา พริกน้ำปลาเขาอร่อยเหมือนใส่กะปิไปหน่อย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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  อืม
ค่อยๆกินใจเย็นเดี๋ยวของแซ่บมันจะไม่หมด
เรารู้แล้ว แบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
เอากล้องมาให้แม่หน่อย
อื มฮะ
เอามือถือแม่มาให้แม่ครับทุกคนคอหมูย่างจ้ะ มาเลยจ้ะชิมคอหมูย่างโอ้ยข้าวเหนียว
แล้วข้าวเหนียวเขาเขาก็สอนให้ทำแบบนั้น
อืม
อร่อยไหม
ก็น่าจะให้เขาแยกเนาะ ปลาทอดเขา หวานไป
ไม่ชอบ นี่แหละเขาเรียกสามรส
รสไหนเนี่ย
You guys doing okay? Everything tasting okay?
แหมยิ่งหวาน ยิ่งหวานให้เลยนะพี่ปา
อืม มันลูกเจ้าของหรือเปล่า
Uh, no, I, it's too late. Can you take it off? No, I, I don't, I don't, I don't like it like that.
แต่ปลากรอบมาก ปลาอร่อย แต่ซอสหวานไปลูก ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
อืมหวานเกิน
ไม่ไหวเลยเหรอ
อืม ข้าวเที่ยงเธอ tomorrow นะ คอหมูย่างสุดแล้ว แม่ตักให้มั้ย
อือฮึ เอาพักนี้ให้หน่อย
อ๋อ
เอาตรงเนี้ย เอา
ยาวเลยเหรอ
อือฮึ
ครึ่งตัวเลยนะ
ไม่ใช่เอาแค่ตรงนี้เอาตัดออกมาถือตรงนี้ ใช่
ใช่เลยเหรอ
ใช่เลย
โอ้เอาท้องปลาไปหมดเลยจ้าแม่คุณ ท้องปลานะคะ อืม เนี่ยเอาข้างบนนะจ๊ะ
เอาหัวไปเลยจ้ะไปทั้งหัวเลยจ้ะ
อยู่ไม่กินหัวหรอ
ไม่
ทำไมล่ะจ๊ะ
เพราะฉันไม่ชอบ
เห็นตาข้างนึงขยับไปเนี่ย
มันติดต้องติดแล้วมันติดติดยังไงแหมบอกเครียดไปดิเครียดไปดิ
Hey, I, <clears throat> I I'm finalizing the the prequel letter for you right now. I I'm not sure if I'm gonna have it today or Monday. I was trying to get it today, but I don't know. Uh, the person that prepares them is still working on it, so I don't know.
คนตอนนี้ก็กินอิ่มแล้ว <laughs> กินอิ่มหนังตาก็ตกนะคะ ง่วงนอนกินไม่หมดเดี๋ยวห่อกลับไปกินที่บ้านปลาเหลือตั้งครึ่งตัวนะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อ
หมูน้ำตก
หมูน้ำตก ห่อกลับไปกินบ้านจ้าไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ
ซัด
ทุกคนเดี๋ยวเราจะตามด้วยของหวานกันนะคะ
ลำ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 
โบบ้าอากาศลบสิบเอ็ดนะคะ ไป <laughs> มีคนอยากกินแล้วหนึ่งค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวพี่ อ้าปาก
ฝน กังฟูทีไปเลย ค่ะ
แม่รู้ไหมเมื่อกี้มันเจ็บมากเลยนะ
แม่ก็เจ็บ
ก็เธอทำฉัน
เอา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 มา ไอ้นี่ก่อน สามอัน มาชนกันอี
เฮ้ย
ถือให้ดาเลนะสิ ทุกคน
อร่อยมาก
โอ้คันนั้นมันชน
คุณดู
เอ้า คันนั้นรับขับรถชนกัน อร่อยเหรอไหนแม่ชิมะ ทุกคนลบสิบเอ็ด มันไม่ออก มันไม่ออก <laughs> โอ้ยดีๆก็เสียปากช้า อืม อืม ขม เหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ
อร่อย
อ๋อ